โรงเรียนบ้านพอก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต สอง ภายใต้การบริหารงานโดยนายภูริภัทร เขียวขำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพอก และนางสาวมนยุพิน ชาวเมืองโขง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพอก โรงเรียนแกนนำลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ได้รับเข็มเชิดชูเกียรติ เข็มลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ณ หอประชุมคุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการ เข้าร่วมอบรม โครงการค่ายลูกเสือเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดอุบลราชธานี บ้านหนองไหล จัดกิจกรรมบูรณาการเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรม สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมให้แก่นักเรียน ผ่านกิจกรรมที่หลากหลายและสร้างสรรค์ เดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และเข้าร่วม โครงการอบรมเยาวชนคนรุ่นใหม่ห่างไกลบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ณ ห้องประชุมโรงเรียนนาสมัยพิทยาคม ซึ่งจัดโดยสภาเด็กและเยาวชนตำบลนาสมัย เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมการอบรมมีความตระหนักถึงอันตรายของพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้า ร่วมกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณสนามโรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และแสดงความจงรักภักดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ และบำเพ็ญประโยชน์ นำลูกเสือเนตรนารีเข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรมลูกเสือต้านยาเสพติด ณ ค่ายลูกเสือโรงเรียนบ้านแก่งเค็ง และให้นักเรียนแกนนำที่ผ่านการเข้าอบรมมาขยายผลกับนักเรียนอีกหนึ่งต่อสามคน
เพื่อนๆอย่าไปลองกันนะครับ
เพื่อสร้างความเข้าใจ โทษของยาเสพติดที่เป็นปัญหาสังคมในปัจจุบัน ผลการดำเนินงานลูกเสือเนตรนารีที่เข้าร่วมโครงการ ได้รับความรู้ความเข้าใจถึงพิษภัยยาเสพติด มีภูมิคุ้มกัน มีทักษะในการดำรงชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัย เป็นตัวอย่างที่ดี สามารถแนะนำผู้อื่นให้มีภูมิคุ้มกัน ยาเสพติดและขยายผลในโรงเรียนชุมชนและสังคมสืบไป